จะไปไหนกันคะ อ้าว เจ้าของพื้นที่แนะนำหน่อย อุ้ย โอ้ นี่เป็นประตูที่ว่าประตูทางเข้าของจังหวัดสตูลใช่ไหมพี่แจ๊ค
อ่ะ ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ด่านแรกเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ่า มันคืออะไรคะที่นี่ อาคารเขาก็ทรงสวยนะคะ มันคืออะไรคะคุณพี่
ที่นี่คือ
คือ
ศูนย์หินล้านปี
จริง อ๋อ
อ่ะ เชิญครับเชิญด้านล่างนะฮะ
อ๋อที่นี่สัญลักษณ์เป็นปลาเหรอคะ
ช้าง
เอาช้างเหรอคะ
ปูก้ามดาบ
อ๋อ ปูก้ามดาบ คล้ายๆเนาะที่คล้ายๆที่ตังเลยนะคะ ที่ตังช้างเหมือนกันนะคะ
อืมนี่
เราจะลงไปดูใกล้ๆกันนะคะ
นี่
อืม ฮะ ตรงนั้นอะไรเอ่ย อ๋อ มีเจ้าเงาะด้วย โอ้ว้าว เมื่อกี้ ไปป่ากงกลางก็มีปลา สวยงามค่ะ เราจะพาชมนะคะ ถ้าถูกใจยังไงก็แวะมาเที่ยวมาชมนะคะ มีที่ให้ถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะเลยค่ะ โอ้โห เงาะป่าน่ารัก นี่ป้ายนะคะ อ่ะกลัวผิดนะคะ อ่านเลยดีกว่า เงาะป่าซาไก น่ารักไหม
เงาะป่า
อืม เห็นแล้วพี่แจ็ค ช้างนี่สีเข้มสวยดีนะ เน้นเป็นโทนสีดำดำ เรามาดูด้านหน้าหน่อย สวยค่ะ น่าถ่ายรูปมากเลย มาถ่ายรูปกันนะคะ มาช่วยโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยเรานะคะ สตูล
โอ๊คพาร์ค โอ๊คพาร์คที่ทะเล
โอ้โห พี่แจ็ค อังกฤษนี้แข็งโครกเลยนะคะ อ๋อ เด็กๆลงเล่นน้ำด้วย มีมีปลาไหมคะเด็กๆ
เอ้า
ฮะ
ไม่มี
น้องแอบฉี่หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ <laughs> เล่นน้ำกันใหญ่เลย ร้อนๆใช่ไหม อ๋อพี่มีแรดด้วย ด้านนู้นเป็นช้าง ด้านนี้เป็นแรดนะคะ แรดแรดแรดเอ้านี่ไง แรด แน่นอนไม่ผิดแรด ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงอะค่ะ <laughs> ไม่ว่ากันนะคะ อ๋อ เมื่อกี้เราผ่านมา อืม มีปลาด้วย ก็ สตูลกับตรังมองมองเคยไปเที่ยวตรังเหมือนกันก็ มีของธรรมชาติอะไรที่ก็คล้ายๆกันนะคะ อาหารของกินของฝาก ที่นี่ก็มีปลา เขาเรียกว่าปลา กระทงแทง นะคะ สวยค่ะ ธรรมชาติ ถึงจะร้อนไปหน่อยแต่ก็น่าเที่ยวนะคะ นี่ก็แดดช่วงเที่ยงเที่ยงเลยค่ะเนี่ย สิบเอ็ดโมงกว่าน่าจะสิบสองแล้วด้วยซ้ำไป อันนี้คือ โอ้ เด็กๆชอบจับมาเล่นเหมือนกันนะคะ ปูเสฉวน น่ารักไหม งานละเอียดเลยนะคะ งานปั้นเนี่ยใช้ได้เลย สวยงามค่ะ สวยงาม ให้ดูหน้าใกล้ๆ อ๋อ อย่ากินเรานะ โอ้ ปูเสฉวน ธรรมชาติ ธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวของเขานะคะ น่าจะจำลองนะคะ อันนี้เกาะไข่ พี่แจ๊คที่นี่มีเกาะไข่ด้วยเหรอ
มี
นี่เขาจำลองเหรอ
อ่าจำลอง
เหมือนไหม แจ๊คไปเข้าเข้ากล้องที่ทำยืนดิ
เหมือนเหมือนเลยนะ
อืม อาแชะ
มันเป็นหินนะ
เป็นหินเหรอ ไม่ใช่เรซินหรือเขาทำจำลองเหรอ
ไม่ใช่นี่หิน
ใช่เหรอ
ใช่ตรงนู้นเป็นเขาอะ
อ๋อ อืม
แต่นั่นน่ะเป็นหินจำลอง
อ๋อ อันนี้หินจำลอง อ๋อ นี่ภูเขา มีเรือ นี่นะคะ ใครไม่เคยเห็นนะคะ เรือแคนู หนูก็ไม่เคยเห็นหรอกค่ะ ถึงเห็นหนูก็คงไม่รู้จัก <laughs> สวยงามเหมือนกัน สีสดใส สีแล้วแต่เขาทำใช่ไหมพี่แจ๊ค เออ นี่ นั่งได้ไหม นั่งทำท่าพายเรือได้ไหมเนี่ย <laughs> แบบ action action อะไรเงี้ย กุ้งตัวโตๆ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ สวยทุกทุกตัวเลยนะคะ ตัวอย่างของเขาเนี่ย สวยทุกชิ้น นี่เลยค่ะ กุ้งมังกร เห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้ หิวเลยไหมคะเพื่อนๆ ว้าว สวยนะคะ สวยสวยสวย สวยงามจริงๆค่ะ ปูก้ามดาบเมื่อกี้เราก็ไปถ่ายมาแล้วนะคะ ตรงที่ป่าชายเลน อืม ตัวนี้ก็สีสวยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ปูก้ามดาบ งานดีค่ะ งานดีแข็งแรง ไม่มีรอยตำหนิเลย ไม่ไม่ช้ำไม่บุบสลายเลย อืม ดูดูดู เรามาดูใกล้ๆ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 แล้วก็ไกลๆนะคะ มุมสวยเยอะค่ะ มาถ่ายรูปได้เลยนะคะ อยู่จังหวัดสตูลค่ะ
คนโดน
อยู่ด่านแรกๆของเข้าสตูลเลยนะ อยู่ช่วงแรกๆเลยนะพี่นะ อืม
คนโดนคนโดน
อ๋อเขาเรียกว่าโคอะไรนะ
คนโดนอำเภอคนโดน
ควรโดนค่ะ ควรโดนต้องถามเจ้าของพื้นที่ค่ะ อันนี้เราเป็นนักท่องเที่ยวสมัครเล่นนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ถือว่าพาเพื่อนๆเที่ยวชม สบายสบายชิลๆ อันนี้ค่ะ อันนี้คือเขาหินซ้อนนะคะ เขาหินซ้อนสวยนะคะ สวยงามสวยงาม มีหลายอย่างมากเลยค่ะ อืม เมื่อกี้เงาะป่าเราไปมาแล้ว ปลาเราไปมาแล้ว นี่ค่ะ ไม่ผิดแน่นอน เขาหินซ้อนนะคะ อืม จะเก็บรายละเอียดให้เรื่อย
ถ่ายยังเนี่ยถ่ายยัง
ๆ ยัง ตรงนั้นเหรอ ตรงนั้นเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรล่ะ เดี๋ยวหนูไปตรงนี้นิดนึง หนูหามุมสวยๆให้เพื่อนๆเขาดูมาถ่ายรูป เยอะมาก ใครใครใครมาก็จะมีภาพมุมสวยๆไปอวดเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ เห็นไหม ถ่ายวางมุมดีๆ ก็เราก็จะเห็นวิวสวยๆเยอะ ติดปลาก็ได้ ติดช้างติดปูก็ได้ อันนี้นะคะเขาเรียกว่าว่าวควาย นี่นะคะ อ๋อ หนูดูตั้งนาน หนูก็ดูไม่ออกนะคะ ว่าเป็นว่าวตอนแรกอะ่ะ มันอยู่ทรงอย่างนี้นะ อืม หนูเห็นข้างข้างล่างมันเป็นรูปหัวควายเยอะเลยไม่คิดว่าเป็นว่าว ตัวข้างบนมันแผ่นนิดนึง อืม วิวสวยค่ะ รถนี้ค่ะ พาเรามาเที่ยวคันนี้นะคะ อันนี้คือ อ๋อแผนที่แผนที่
แผนทาง
แผนผังแผนผัง ว่าควรจะเดินจากจุดไหนถึงจุดไหนนะคะ เราไม่ได้ดูตั้งแต่แรกนะคะ เราก็มั่วเดินเดินวนเลยค่ะ แผนผังโครงการ ประตูสู่อุทยานธรณีสตูล อ๋อ แนะนำแหล่งท่องเที่ยว เมื่อกี้เขาอ๋อเขาก็วางลักษณะคงจะให้คล้ายๆแผนผังอยู่เหมือนกันนะคะ แต่เรา ไหนเราก็ เขาให้ไปอันไหนก่อนน่ะ มาปลา เมื่อกี้ปลาปลาปลา ปลาอยู่ฝั่งนู้น ปลาแล้วก็ปูเสฉวน มากุ้ง มา ถ้าอ๋อถ้ำ โอเค ประมาณนี้ มาก็มาดูได้ แนะนำตืดตืดโอเคนะคะ นั่นไง ปลามีหลายแบบ ปลา กลับนะคะ สตาร์ทเครื่องรอแล้วค่ะ เราทะเลถลายมาเยอะแล้วเหมือนกัน แต่ก็ดีใจนะคะ ได้ภาพสวยๆเยอะเหมือนกันค่ะ ถูกใจมากเลยค่ะ มาสตูลครั้งนี้ ก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของสตูลเยอะเหมือนกัน อืม ไม่ได้มาสักหลายปี แฮมแฮม ดู ดูหน้าคนขับรถหน่อย บ๊ายบาย กลับแล้วนะคะเพื่อนๆ